กูคือกษัตริย์ผาธมิน
ผาทมินมาเจอกับศรีสุวรรณ
ไหนเล่าไอ้สีเพชร
ข้าพเจ้าเป็นทัพหน้าขององค์กษัตริย์สีเพชรมาครั้งนี้ขอให้ท่านยอมจำนนแต่โดยดีแล้วจะไม่มีใครสิ้นชีวิต
เป็นไปไม่ได้กูคือกษัตริย์ผู้กระหายศึกกระหายสงคราม
อะไรของท่านเหลือ
ลิ้นประคองไม่รอดแล้วงานเนี้ย เข้ามา
ท้าเลยเหรอเอา
เออ
ผาทมินก็หวังที่จะสั่งสอนศรีสุวรรณ ศรีสุเทพมาขวางดาบของผาทมิน โอ้ย ศรีสุชาติ ก็มาขวางดาบไว้แต่พ่าย ศรีอภรณ์ก็มาขวางไว้เช่นเดียวกันและศรีสุราง
ขึ้นไป
องค์หญิงศรีสุรางพ่าย
อีตุ๊ด
กษัตริย์ศรีเพชร
ตุ๊ดพ่อมึงนี่
เอ้า
ระวังตัวนะน้องพี่
กูจำได้มึงอีตุ๊ด
ไอ้ผาธมิน
เลิกเป็นตุ๊ดแล้วเหรอหนู
ตอนนี้กูเป็นชายชาตรี
ทำแท้งยังมาหากูนะ
ไอ้สันดานไอ้ชาติชั่ว มึงจำรอยแผลที่หน้ากูได้ไหม
จำได้
วันนี้กูจะเอาคืนกูจะฟันไข่มึงไอ้ชั่ว
ระวังตัวนะน้องพี่
จะแก้แค้นกับผาทมินที่ฟันหน้าเจ้าไป
เดี๋ยวพี่หนีก่อนไปทุกคนไอ้สีเพชร
อ๋อ เฮ้ เกิดการพ่ายต่อกษัตริย์ผาทมิน อ้าวเฮ้ พระองค์ศรีเพชรจะทำเช่นไรชมกันต่อไปครับ ดึงพระพี่นางศรีสุรางก็สุนทรมา
พระพี่นางเป็นอะไรไหมพี่เจ้าค่ะ
พี่ไม่เป็นไร
อ๋อเฮ้
แล้วเจ้าล่ะ
ทหารกล้าของกูมันหายหัวไปไหนหมดวะ
เจ้าเป็นอะไรหรือไม่
มึงออกมา
เรียกทหารหาร
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ขึ้นเฝ้าของเขต
เป็นไรไหมพระเจ้าค่ะ
ไอ้เงาหัวขาด มึงกำลังทำให้พระบิดา และพระคณิษฐาของกูต้องตกอยู่ในอันตราย ไอ้ชาติชั่วไอ้ทหารชั่ว มึงหนีกันมาได้ยังไงฮะ มึงหนีมาทำไม มึงหนีมาทำไม มาทำไมฮะ หนีมาทำไม หนี สัก
เฮ้ย
โดนมึงโดนกูโดนถีบมึงต้องโดนมันโดนโดน
เฮ้ย
ไอเอ
ฮะ
เอาอีกแล้ว
ไอ้จิ๊บหายทำไมไม่ตบไอ้คิงวะ
เฮ้ยกูรู้แล้วทำไมไม่ตบ
ทำไมวะ
วันนั้นไอ้ขิงหอมไม่เขียว
จริงปะเนี่ยแล้วแม่เขียวก็ไม่ไอ้นี่ก็ไม่ไอ้จิ๊บหายพญาเทครัวมึงอ่ะ
นะ
เอาเป็นพญาเหรอ
พูดอะไรกัน
อาพับ
ทหารของกู ฝีไม้ลายมือเท่านี้ มึงจะไปสู้ใครได้ เอาละ กูจะให้โอกาสพวกมึงแก้ตัว ฟังให้ดีนะ ไอ้ศรีสุวรรณ มึงรับคำสั่งจากกู นำพาพระพี่นาง และพระคณิษฐาของกู
ผู้ชม
กลับสู่เมืองหลวงโดยเร็ว และจำไว้ว่า กฎบัญญัติข้อที่3ห้ามถูกเนื้อต้องตัวพระพี่นาง และพระคณิษฐาของกู ถ้าถูก เนื้อตั้งตัวแม้แต่นิดเดียว กูจะตัดหัวมึงซะ
รับด้วยเกล้า
ข้อที่3
น้อมเชิญเสด็จ
ห้ามถูกเนื้อต้องตัวพระพี่นาง
ส่วนไอ้ทหารทั้งหลาย มึงฟังคำสั่งกู
พะยะค่ะ
มึงรีบ นำไพร่พล เข้าไปต่อกร กับไอ้ผาทมิน มึงจำไว้เลย ถ้างานนี้มึงทำไม่สำเร็จ กูจะตัดหัวมึงทุกคนจำไว้
รับใส่เก้าพระเจ้าค่ะ
พะยะค่ะ วันนี้ผิดหลายคำนะตัดค่าตัวตัวเองด้วย
น้อมส่งเสด็จพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
พักก่อนพะยะค่ะ
เฮ้ยเพื่อนแปลกใจอีกแล้วว่ะ
ทำไมวะ
ทุกคนถูกตบหน้าหมดเลย มีแต่พี่ของเราศรีสุชาติไม่ถูกตบหน้า
มึงไม่โดนเลยสีชาติ
นี่พวกเองอย่าคิดมากเลยพระองค์ท่านคงมีเหตุผลของเขา
แปลก ใช่
ไป
ไป
รีบไปเถอะ
เร็ว
ทำเถอะทำ
ทุกคนก็สงสัย
ไป
ทำไมศรีสุชาติคนเดียวที่ไม่โดนตบ ชมกันต่อไปครับ ในขณะนั้นเองฝ่ายหญิงของ ศรีอำพร ก็เป็นลมลงณจุดนั้น
พระหญิง
ศรีสุวรรณก็ รับพระองค์ไว้ทันพอดี
เมื่อเพลอต้องกายใกล้กอดเหมือนไฟ มาชอ เย็นเฉียบ ดังเทพพิทักษ์ นำรักมาเทียบเอาสอน มาเสียบอกพิง
พอได้ สติ ไตรตรอง เห็นสายตาจ้า จะ
มองเห็นองค์ ศรีสุวรรณ
ทำเราเพลอตัว ไปชั่วขณะ หัวใจ มันจะหยุดนิ่ง เหมือนนะจะงัง มานั่งงง
เลยเพลอ บรรจง จูบจริง
ในช่วงเวลานั้น องค์กษัตริย์ศรีเพชรมาเห็นการกระทำของศรีสุวรรณ
บังอาจ ไอ้ศรีสุวรรณชาติชั่ว
ตบไปยังใบหน้าของศรีสุวรรณเพื่อสั่งสอน
มึงกล้าทำกับน้องกูมึงจะอยู่เลย
ดูก่อนเธอสีเพชรน้องพี่
องค์หญิงศรีสุรานั้นก็ขัดขวางการกระทำของศรีเพชรไว้
เจ้าเป็นไรหรือไม่ ไม่เป็นไรไหมคะ
พระพี่นาง มาห้ามกระหม่อมไว้ทำไม
พี่อยากให้เจ้าตรองดู
มันทำผิดกฎบัญญัติของกระหม่อม มึงถูกเนื้อต้องตัวน้องกู มึงคิดว่าจะลอยหน้าอยู่ได้เหรอ ทำไมเสด็จพี่ ต้องมาห้ามกระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
ก็เพราะพี่รู้ไง รู้ว่าเขาสองคนรักกัน แล้วพี่ก็รู้มาโดยตลอด แล้วพี่ก็ปกปิดความลับให้กับน้องสาวของเรา สีเพชร เจ้าตรองดูเถิด เจ้าสั่งกฎเหล็กเอาไว้ มีให้ใครแตะเนื้อต้องตัวพี่แล้วก็น้องสาว นี่ยังไง ตัวอย่างคือพี่ ไม่มีชายใดกล้ามาแตะต้องเพราะฝีไม้ลายมือพี่เก่งกล้า พี่ถึงได้เป็นสาวทึนทึกอยู่ทุกวันนี้ สีเพชร น้องไม่เคยมีความรัก น้องไม่รู้หรอกว่าความรักคืออะไร ความรักคือการให้ ความรักไม่มียศศักดิ์ไม่มีศักดิ์ศรี แต่ถ้าหากมียศศักดิ์และศักดิ์ศรี คนที่จะเจ็บที่สุด ก็คือน้องสาวเรา ถ้าเจ้าไม่อยากให้น้องสาวเราต้องเจ็บปวดเรื่องความรัก เหมือนดังที่พี่ ศรีสุรางนั้นเป็น การครั้งนี้ คิดซะว่าพี่ขอกันแล้วกัน
พูดทิ้งท้ายจบศรีสุรางผู้พี่ขอไว้
เป็นเพราะพระพี่นาง ขอชีวิตมึงเอาไว้ ไม่งั้น คอมันหลุดออกจากบ่าแล้ว มึงฟังคำกูให้ดีนะ ไอ้ศรีสุวรรณ มึงอย่าคิดนะว่ามึงรอดไปครั้งนี้ แล้วมึงจะสมหวัง มึงฟังให้ดีว่า นับจากวันนี้ไป น้องของกูคนนี้ กับมึง ไม่มีทางลงเอยกันเด็ดขาดมึงจำไว้
เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ไม่ให้
กระเบื้อง
ศรีสุวรรณยุ่งเกี่ยวกับศรีอำพร